สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเป่าขลุ่ยเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับขลุ่ยก่อนนะครับ ขลุ่ยที่ผมใช้อยู่เป็นขลุ่ยที่ทำมาจากท่อ PVC นะครับ แล้วก็ขลุ่ยโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีรูที่ต้องปิดอยู่ 8 รูนะครับ เราจะต้องปิดรูนี้นะครับ เป็นรูแรก รูที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 แล้วก็อีกรูหนึ่งข้างหลังนี้ครับ ที่ 8 เราจะมาดูนะครับว่าเราจะใช้นิ้วไหนบ้างนะครับในการปิดรู เริ่มต้นจากมือซ้ายมือขวาก่อนนะครับ มือขวาเนี่ยจะปิดรูข้างล่างนะครับสำหรับคนที่ถนัดขวานะครับ โอเค นิ้วที่เล็กที่สุดของเรานะครับ จะปิดรูนี้นะครับ ต่อมาก็ตามลำดับเลยนะครับ ข้างล่างเนี่ยเราจะใช้นิ้วปิด4 นิ้วนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเราก็จะใช้ 4 นิ้วเหมือนกัน แต่อีกนิ้วหนึ่งก็นิ้วโป้งของเราก็จะปิดรูข้างล่างนี้นะครับ โอเค แล้วตัวโน้ตขลุ่ยล่ะนะครับ ถ้าเราปิดทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงโดนะครับ ลองฟังดูนะครับ ถ้าเราเปิด 1 นิ้วมันก็จะเป็นเสียงเร 2 นิ้วนะครับ เสียงมีนะครับ 3 นิ้วนะครับ เสียงฟา ถ้าเราเปิด 4 นิ้วนะครับ คือเปิดทั้งหมดของมือขวาของเรานะครับ เสียงซอนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเริ่มที่มือซ้ายนิ้วแรกของเรานะครับ ข้างบนนี้ เสียงลา ต่อไปเสียงทีครับ แล้ว <coughs> ข้างบนนี้นะครับ มันก็จะเป็นเสียงโดสูงนะครับ การที่ผมเทคนิคของผมนะครับ การที่จะเป่าเสียงโดสูง ผมจะปิดรูที่ทีนะครับ แล้วก็เปิดที่ตัวโดตัวสูงนี่นะครับ มันก็จะเป็นเสียงโดสูง แต่ว่าเราต้องปิดตัวข้างล่างนี้ด้วยนะครับ เสียงข้างล่างนี้ด้วยนะครับ เสียงโดสูง แล้วตัวข้างล่างนี้ล่ะเป็นเสียงอะไร มันก็จะเป็นเสียงตัวเรสูงนะครับ ลองฟังดูนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นเสียงขลุ่ยเบื้องต้นนะครับ การที่เราเป่าเสียงโดสูงกับเสียงเรสูงนะครับ มันจะมี 2 วิธีก็คือ 1 เราเป่าตามที่เมื่อกี้ผมแนะนำนะครับ โดสูงก็คือจะปิดตัว ตัวทีแล้วก็เปิดตัวโดนี้นะครับ แล้วก็ตัวเรสูงก็คือเปิดตัวข้างล่างนี้คืออีกหนึ่งวิธีนะครับ คือ เปิดทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตัวเสียงเรสูง แต่อีกหนึ่งวิธีก็คือเราก็จะ ปิดเหมือนเมื่อกี้ที่เราทำเสียงตัวโดต่ำกับตัวเรต่ำนะครับ แต่ว่าเราจะทำเสียงให้สูงขึ้นโดยที่เราจะเป่าให้มันแรงขึ้นนะครับ ตัวอย่างนะครับ นี่ครับ มันก็จะทำให้เกิดตัวเสียงที่สูงขึ้น จึงทำให้มันเป็นเสียงของตัวโดสูงกับตัวเรสูงนะครับ แล้วการที่เราจะเป่าขลุ่ยเบื้องต้นนั้นเราจะต้อง สามารถที่จะ เริ่มต้นได้จากอะไรบ้าง ก็คือเราต้องไล่จากโดเรมีฟาซอนให้นิ้วของเรานะครับ สามารถที่จะถนัดกับขลุ่ยที่เรามีอยู่นะครับ เรา ลองมาเป่าดูกันนะครับ โอเคครับ เราก็จะ ไล่เสียงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่านิ้วของเราเนี่ยมันจะ สามารถที่จะปิด ขลุ่ยของเราให้ได้ แน่นๆก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปฝึกเป่าเพลง มันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับเรานะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ